สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว ยูทูบ ทุกท่านครับผมอยู่ผมก็ช่องอุ้ยสารคามดั้มซิ่งครับผมช่องอุ้ยดั้มซิ่งดินด่วนครับ วันนี้เรามาอะไรทำอะไรกันอยู่ที่ สถานีตำรวจครับจังหวัดมหาสารคามครับผม ถมที่ครับ วันนี้มา เขาถ้ำเสือครับว้าว ก็อะไรเก็บระดับครับเมื่อวานก็เอาดินมาเท วันนี้ก็เป็นงานรถไถครับเก็บงานครับ เมื่อวานติดตากดินไว้ครับดินเปียกครับวันนี้ครับเนี่ยดินเปียก นี่ก็เก็บ ถ้านั่นก็ ตากดินไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอเก็บอีกทีนึงครับ ตากดินไว้ครับ นี่ control โดยหัวหน้ากีวีครับ หัวหน้ากีวีไอ้ไอ้ครับ ครับเจ้าขุนดันของเราครับ เหลือเก็บด้านบนแล้วก็เก็บด้านข้างครับ เสาตรงไหน ต้องหัดครับผม น้องๆผมต้องเปลี่ยนทุกคนครับ จึงเปลี่ยนกันครับ ต้องทำได้ทุกตำแหน่งครับ เป็นงานรถไถเก็บไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จครับ ช่วยกันครับ ดินยังเป็นนุ่มๆอยู่ครับ ดินเปียกครับ ต้องเฝ้าเก็บให้มันแล้วครับเดี๋ยวฝนลงมานี่เก็บอะไรเลยครับ วุ่นวายเลยล่ะ อีกหน้างานหนึ่งก็อยู่ข้างโรงแก้วครับอยู่หนองแวงครับ ทีมงานรถดำวิ่งอยู่พุ่นครับมื่อนี้มาเก็บงานกับหัวหน้ากีวีสองคนครับ รถดำก็วิ่งอยู่นั่นเจ็ดแปดคันเก้าคันสิบคันครับ เทตั้งกองได้ครับอยู่พุ่นครับ พุ่นเทตั้งกองได้สบายสบายครับ ดินยังเป็นนุ่มๆอยู่ครับ กดลงอีก กดลงอีก กดลงอีกแล้วนะพี่ นั่น ตัวนั้นมันจะสูงอยู่ครับ ปกติก็ระดับระดับต่ำกว่าคอนกรีตครับประมาณสิบเซนครับ นี่เขาท่านในไล่ดินครับ เพิ่งจะมาทำงานครับ ไว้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  ดันลงไปทีเลยเลย ดันโผล่ลงไปดันโผล่ลงไปเลย กบเลยกบไปรถเนี่ยดันดันหัวนี่เลยเนี่ยดันหัวนี่มานี่ ต้องดูไปด้วยครับดูช่วยกันครับ ไปที่พงกับมาผู้เดียวแหละวันนี้ให้หัวหน้ากีวีเพิ่นมาซอยครับเอารถดำไปจอดที่แอร์ครับวันนี้ครับ ปกติก็ ระดับอายุ อ่าปากท่อครับ ปากท่อนี่เขากำลังไล่ไล่ดินครับเพราะว่าตอนนั้นมันไล่บ่ได้ครับดินมันเละมากอันนี้ก็เลยเกลียดตากแดดไปก่อน เดี๋ยวเขายังปล่อยปรับเกลียดเอาที่หลังครับ วันเมื่อก่อนนี่เก็บงานบ่ได้เลยครับดินเปียก นี่ก็อยู่กับเจ้าคุณดันครับ เอ็ม ห้าพัน ครับผม ทีมงานอุ้ยสารคามดั้มซิ่งให้บริการครับ มานี่เขามา อยู่ถ้ำเสือครับ มันนั่งกับมาตั้งด้านนี่นี่นะมันนั่งกันได <laughs> ไปคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ